เครื่องขี่รถเครื่องชมวิวทิวทัศน์ที่ชนบทภาคเหนือครับทุกคน แม่ใจพะเยา อันนี้หนองเล็งทราย คนขี่ก็คือน้องภู น้องภู แล้วก็คนซ้อนก็คือคุณพ่อ <laughs> ตรงไปเรื่อยๆลูก เห็นก็บอกว่าก็จะมีเอ่ออะไรนะ ตกกุ้งอ่ะ ตกกุ้ง ไปดูกุ้งอะ ช่วงเวลานี้ก็กำลังตกกันจนสุดซอยเลยอ่ะ ว้าว ดูวิวฝั่งนี้คือตรงนี้คือที่เขาเรียกว่าหนองเล็งทรายนะเขาขุดดินเขาขุดดินตามโครงการก็ขุดดินให้มากองกองไว้อยู่ตรงกลางหนอง มันก็เป็นพื้นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นพื้นเอ่อพื้นที่กักเก็บน้ำได้เยอะขึ้นมันก็มีพื้นที่ตรง เอ่อตรงกลางหนองเอ่อสำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในหน้าหน้าหน้าฝน โอ้บรรยากาศชนบทดีมากๆครับผมนี่ได้โอกาสเอ่อออกมาใช้ชีวิตนอกเมืองบ้าง ขี่มอเตอร์ไซค์เล่น โอ้ยสนุกสนานเฮฮา ชิวๆ ตรงไหนเนาะที่เขาบอกว่าเอาเดี๋ยวตรงนี้มีที่พักของชาวบ้านอยู่ ตรงที่เขาเรียกว่าถ้าเขาตกเอ่อตกเอ่อตกกุ้ง ถ้าตกกุ้งก็ต้องมีอยู่ริมน้ำแหละ ไปเรื่อยๆ อาจจะได้เจอนะ ได้เจอมอเตอร์ไซค์ห้างกับลูกชาย <laughs> เป็นยังไงลูกขับมอเตอร์ไซค์ห้าง สนุกไหม <laughs> เป็นไง เขาบอกว่าตรงนี้ที่ตกกุ้ง ลาน เอ้า ตรงนี้ไง มาดูวิถีชีวิตคนตกกุ้งอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เขาบอกว่าตกกุ้ง อ่า มาดูตกกุ้ง เขามาดูตกกุ้ง โอเค โอ้บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลย ตรงนี้กว้างเออมันตรงนี้เป็นหนองใหญ่เลย อืม เป็นไงน้องภูชอบตรงนี้ไหม เอาละขอบคุณมากครับผมพามาดูบรรยากาศ <laughs> หนองเล็งทรายอีกมุมหนึ่ง โอ้ตรงนี้น้ำกว้างเลยนะ ขอบคุณมากครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม